ค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารตุรกีนะคะ ก็คือ ผัดเนื้อแล้วก็ใส่มะเขือค่ะหรือว่าบางคนก็สิหั่นมะเขือผัดใส่เลยค่ะแต่ว่าอันนี้บ่หั่นค่ะ ก็คือเฮาสิเฮ็ดเป็น นี่นะคะคือเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราค่อยมายัดเนื้อเราต้องผัดเนื้อก่อนนะคะเนื้อบด นี่ค่ะยัดใส่ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะน้ำมันเซทินหรือว่าน้ำมันธรรมดาค่ะ นะคะ อันดับแรกเราต้องหอมหัวใหญ่ลงผัดกับกระเทียมนะคะผัดจนสุกค่ะ เราค่อยใส่พริกผัดให้สุกแล้วค่อยใส่พริกค่ะแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็พริกแกงมะเขือเทศหรือว่ามะพริกนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เนื้อสี่ร้อยกรัมนะคะ แต่ไม่ทำเยอะค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด เพราะว่าส่วนมากจะให้สามีกินแค่นั้นค่ะ แล้วก็ไมโดนุสนะคะผักชีตุรกีค่ะถ้าใครมีหอม ผักผักหอมนะคะต้นหอมนะคะก็หั่นใส่ได้เลยนะคะ ก็จะมีเนื้อบดนะคะ นี่นะคะ เราหั่นเป็นนี่ไว้เรียบร้อยตั้งไฟเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะผัดหอมกันค่ะ โอเคนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะเราใส่หอมผัดเลยนะคะ บางบ้านเขาจะไม่กินกระเทียมกับหอมเลยนะคะ แต่บ้านเรากินทุกอย่างค่ะ นะคะ นี่นะคะ ก็จะผัดประมาณนี้ค่ะ แต่แป้งจะใส่เนยนิดนึงนะคะเนยใครใส่ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำมันแล้วแต่เพราะความหอมนะคะใส่เนยดีกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าสามีชอบนะคะเนยเราใส่ไปแล้วค่ะ ครึ่งโต๊ะก็ได้ค่ะครึ่งช้อนหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปค่ะ คือบางบ้านนะคะเขาจะไม่มาคั่วอย่างนี้นะคะบางบ้านก็เห็นเห็นตามคลิปหรือว่าตามบ้านของตุรกีบางคนนะคะ เพื่อนไม่ย่าอะไรเงี้ยเขาก็จะหั่นหอมนะคะแล้วก็ใส่เนื้อลงไปใส่เครื่องเทศนะคะลงไป แล้วก็ คั้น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 แล้วก็เทน้ำมันเซทินหรือว่าน้ำมันธรรมดาใส่ลงไปอะค่ะแล้วก็คั้นคั้นแล้วก็ เอาใส่ มะเขือแล้วก็เอาไปทำกับข้าวเลยค่ะไม่ผัดอย่างนี้นะคะบางบ้าน แต่แป้งว่าผัดก่อนค่อยอร่อย นะคะ จะได้รสชาตินะคะน้ำมันก็ไม่อมมากค่ะถ้าเราใส่น้อยนะคะถ้าเราไปผสมกัน นะคะน้ำมันก็จะ อยู่ที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเวลาเราผัดมะผัดพริกไปได้ครึ่งทางแล้วค่อยใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เกือบสุกแล้วค่ะบางคนก็บดเอานะคะมะเขือเทศ มันจะมีที่ขูดของตุรกีค่ะเป็นเครื่องขูดแต่แป้งจะหั่นเอาเล็กๆนะคะ แล้วแต่บ้านบางบ้านก็บดอันนี้เราก็จะผัดให้มันเกือบสุกแล้วเรา ก็ ใส่พริกแกงตุรกีลงไปนะคะ ผัดมะเขือเทศก็ สุกแล้วนะคะ ก็เกือบสุกแล้วเราจะใส่พริกแกงนะคะแป้งใส่ซอสมะเขือเทศนะคะเพราะว่าลูกสาวกินด้วยค่ะ บางพอดีมีแต่ ซาวใช่หรือว่าพริกเผ็ดค่ะก็เลยไม่ใส่นะคะก็เลยใส่มะเขือเทศไปนะคะ เดี๋ยวไปซื้อพริกหวานมานะคะแต่ใครใส่แค่นี้ก็อร่อยค่ะ อืม ผัดทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่ นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมพอค่ะ ดู แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราผัดเกือบสุกค่อยมานะคะค่อยมาดูกันค่ะ ปรุงกันค่ะ นะคะ พริกไทยนะคะ ไทยใส่ลงไปแล้วแต่ใครชอบนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ ใส่ให้มันพอดีกันให้กะเอาค่ะกะแบบว่า ใส่เท่าไหร่ไม่เค็มใส่เท่าไหร่ให้นัว นะคะ พริกป่นนะคะ นิดนึง พริกป่นไม่เผ็ดนะคะเดี๋ยวจะเอาที่บดใส่เค้กขีดด้วยนิดนึง นี่ใส่ ก็มีแค่นี้ค่ะเครื่องปรุงของตุรกีนะคะไม่เยอะเหมือนบ้านเราบ้านเราก็จะ ผัดกับข้าวแต่ละทีนะคะเครื่องปรุงเยอะมากนะคะ นะคะของตุรกีก็จะมี biber ก็คือพริกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบว่า เรียนแบบตุรกีไปด้วยกันเลยใครผิดถูกค่อยว่ากันนะคะ นะคะ เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่ของตุรกีก็จะมีหอมหัวใหญ่คือ soğan นะคะ soğan soğan ออกประมาณนี้นะคะหรือว่า หอมหัวใหญ่นะคะหอมหัวใหญ่ซอยแล้วก็ biber yeşil biber หรือว่าพริกเขียวนะคะ Kırmızı biber นะคะพริกแดงแล้วก็ sarımsak ก็คือกระเทียมนะคะ Salça ก็คือ Salça ก็คือพริกแกงนะคะ แล้วก็ Karabiber คือพริกไทยป่นนะคะ Tuz เกลือ Pul biber ก็คือพริกป่นนะคะ นะคะ Domates ก็คือมะเขือเทศหั่น ออกสวยๆยอมรับได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไมโดนูสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสุกเราค่อยโรยก็ได้ไมโดนูสนะคะ หรือว่าเยชีซอนหอม หอมซอยนะคะ ต้นหอมซอย ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ นี่นะคะ ก็ผัดประมาณนี้ ผัดทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวเราจะไปใส่อันนี้นะคะ ไมโดนูสใส่ลงไป เราจะไม่ล้างหม้อนะคะ เวลาเราตักเครื่องออกไปหมดปุ๊บ เราก็แค่ เอาเอาหอมหัวใหญ่ ไอ้พวกมะเขือ patlıcan ก็คือมะเขือนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มนะคะ นี่เครื่องเราเรียบร้อย เครื่องนะคะ เราผัดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะ หรือว่าบางคนก็ทำแดงกว่านี้ อันนี้ก็คือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ patlıcan ก็แช่น้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ ไม่เปลี่ยนสีนะคะ นี่นะคะ ใส่ตามซอกนะคะ ใครถ้ามะเขือใหญ่มันก็จะ น่าจะดีกว่านี้นะคะ อันนี้มะเขือไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูสักสองอันนะคะ มันก็จะร้อนๆหน่อย อันนี้สูตรแม่ย่านะคะ เขาทำบ่อยแบบนี้ แต่การตกแต่งนะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ น้ำไส้ก็จะทะลักนิดนึงอันนี้กระเทียมเห็นไหมคะ ดูชัดๆก็จะประมาณนี้นะคะดูนี่เลย นะคะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ แล้วก็ ทำเรียบร้อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำนะคะเราเอาหม้อเดิมนะคะเพราะว่า จะไปล้างหม้อเอาเพราะว่าเครื่องปรุงมันยังมีนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะลองดู นะคะ เดี๋ยวเวลาสุกเดี๋ยวตักให้ดูนะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย เรียบร้อยนะคะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองทำดูได้ค่ะง่ายๆนะคะ โอเคนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย